สวัสดีครับพบกับเซลล์ตามคูโบต้าสำโรงทาบเครือเลาเจริญศรีสะเกษนะครับ เอาเรามาดูตอนนี้เราสต็อก สี่สิบ ลงมาใหม่ ห้า ห้าสองสองแปด สองคัน มาดูรอบคันได้เลยจ้า ห้าสองสองแปด รอเปิดตัวนะครับวันที่หนึ่งรู้ราคาแน่นอน ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อจองได้นะครับ ตอนนี้ลงมาสองคัน สเปคสวยมากเลยตอนนี้ ครับมาดูรอบคัน ต่อไปจะเป็น หกสอง ลูกสอง หกสอง ตอนนี้เราก็สต็อกสองคันนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ รถเกี่ยว อี ซี เจ็ดสิบ G Pro อุ้มนะครับ เราก็สต็อกสองคันตอนนี้ ตอนนี้ เจ็ดสิบ แต่งมาเยอะเหมือนกันนะครับ ฝากคูโบต้าสำโรงทาบเครือเราเจริญด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
My life after I found another guy. People.